สวัสดีค่ะแฟนเพจจาก Facebook Fanpage ออู๋ครูจีน และแฟนๆจากช่อง YouTube Channel เรียนจีนกับออูสำหรับสื่อการเรียนภาษาจีนในวันนี้เราจะมาเรียนรู้คำจีนพื้นฐานที่ใช้บ่อย โดยคำในวันนี้ก็คือคำคำนี้ค่ะ คือคำว่า在นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของความหมาย หน้าที่ และการใช้ เอาละค่ะ เราไปเริ่มต้นเรียนรู้กันได้เลยค่ะ เรามาดูในสไลด์แผ่นแรกของเรานะคะว่า在เขาเป็นต้งสือทำหน้าที่เป็นต้งสือหรือคำกริยา มีความหมายว่าอยู่หรือที่นะคะ โดยโครงสร้างของเขาเป็นแบบนี้ค่ะ จะใช้在บวกด้วยสถานที่นะคะ ตัวอย่างประโยค我们在图书馆见过了是吗？我们在图书馆见过了是吗？ความหมายคือ พวกเราเคยพบกันแล้วที่ห้องสมุดใช่ไหม เรามาดูศัพท์กันนะคะคำว่า我们ก็คือพวกเรานะคะ在ก็คือที่图书馆ก็คือห้องสมุดเจียนกัวก็คือเคยพบเลอะก็คือแล้วชื่อมาก็คือใช่ไหม จะเห็นว่าคำว่าใจตัวนี้นะคะ อยู่หน้าคำว่าตูชุกวนที่หมายถึงห้องสมุดก็คือเป็นสถานที่ เพราะฉะนั้นใจตัวนี้เป็นต้งสือโอเคนะคะ อีกทีนะ我们在图书馆见过了是吗โอเคนะคะ สไลด์แผ่นถัดไปค่ะสำหรับในสไลด์แผ่นนี้นะคะก็คือคำว่าใจเป็นฟู่สือหรือกริยาวิเศษนะคะคำกริยาวิเศษนี่ก็คือมีเอาไว้ขยายคำกริยาค่ะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างของเขานะคะก็จะเป็นตัวนี้ก็คือใจบวกด้วยคำกริยา จะมีความหมายว่ากำลังนะคะ และในบางครั้งเราจะเห็นนะคะว่าบางคนจะใช้คำว่าเจิ้งเข้าไปด้วย ซึ่งคำว่าเจิ้งตัวนี้ก็มีบางคนใช้อยู่แต่เราสามารถละได้ โดยจะมีความหมายนะคะคำว่าเจิ้งใจก็คือกำลังโอเคนะคะ ตัวอย่างประโยคของครู正在开车时，我们必须用安全带。正在开车时，我们必须用安全带ความหมายก็คือ ขณะกำลังขับรถ พวกเราต้องใช้เข็มขัดนิรภัยคำว่าเจิ้งใจตัวนี้ก็คือขณะที่กำลังนะคะ ตรงนี้เราสามารถละได้ถ้าครูวงกลมไว้แบบนี้นะคะคำว่าไคเชอร์ก็คือขับรถเป็นคำกริยา时ก็คือในช่วงนั้นเวลานั้น我们พวกเรา必须ตัวนี้มีความหมายว่าจะต้องนะคะย่งก็คือใช้安全带นะคะ ตัวนี้หมายถึงเข็มขัดนิรภัยหรือ safety belt นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ正在开车时我们必须用安全带จึงมีความหมายว่าขณะกำลังขับรถ พวกเราต้องใช้เข็มขัดนิรภัย เห็นไหมคะ 在ตัวนี้อยู่หน้าคำกริยาที่ 开车ก็คือขับรถ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ 在ตัวนี้ไม่ได้เป็นคำกริยา แต่เป็นฟู่สือก็คือกริยาวิเศษ และคำว่าเจิ้งสามารถละได้ค่ะ สไลด์แผ่นถัดไปได้เลยค่ะ สำหรับในสไลด์แผ่นถัดมานะคะคำว่าใจตัวนี้นะคะ จะมีความหมายเป็นเจี้ยสือหรือบุพบทนะคะ ซึ่งเป็นการเชื่อมความนะคะสองข้อความเข้าไว้ด้วยกัน ความหมายก็คือณเวลาหรือณสถานการณ์นั้นๆ โดยมีโครงสร้างของเขาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือใช้ใจบวกด้วยเวลาหรือสถานการณ์นะคะ โดยจะเป็นลักษณะของวลีเอาละค่ะ เรามาดูนะคะตัวอย่างประโยคกัน นั่นก็คือตรงนี้นะคะ在想到自己的前途，该提醒自己要努力。ความหมายก็คือ ณเวลาที่คิดถึงอนาคตของตัวเอง ควรเตือนตัวเองว่าต้องขยันนะคะ อันนี้ครูใช้เป็นคติพจน์ประจำใจของครูเลย ครูคิดว่าใช้ได้ในทุกสถานการณ์นะคะ ใจตัวนี้นะคะ มีความหมายว่าณที่ตรงนั้น想到自己的前途想到ก็คือคิด自己ก็คือตัวเอง的แปลว่าของคำว่า前途ตัวนี้หมายถึงอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นคำตรงนี้ตั้งแต่คำว่า想到自己的前途ก็คือเวลาที่เราคิดถึงอนาคตของตัวเองหรือสถานการณ์นะคะ เป็นไงคะ เราใช้ใจค่ะ ถัดมากายก็คือควรมาจากคำว่าอิงกายนะคะชี้สิงก็คือเตือนสติค่ะซื่อสีตัวเองเย่าก็คือต้องการนะคะหนูลี่ตัวนี้ก็คือความขยันหมั่นเพียรนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะคำว่าใจตัวนี้มันอยู่หน้าในส่วนของเวลาหรือสถานการณ์ ซึ่งมันไม่ได้เป็นคำเดียว เราเรียกทั้งหมดนี้ว่าเป็นวลีหนึ่งนะคะ อีกทีนะ在想到自己的前途，该提醒自己要努力。ณเวลาที่คิดถึงอนาคตของตัวเอง ควรเตือนตัวเองว่าต้องขยัน โอเคนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือใจนะคะที่เป็นลักษณะคำแรกก็คือต้องสือหมายถึงอยู่กับที่นะคะ อันที่สองใจนะคะเป็นลักษณะของฟู่สือนั่นก็คือเป็นกริยาวิเศษที่และส่วนที่สามใจเป็นเจียสือก็คือบุพบท หมายถึงณ มันจะต้องบวกด้วยนะคะวลีที่มีลักษณะของช่วงระยะเวลาหรือสถานการณ์ คราวนี้มาดูสไลด์แผ่นสุดท้ายซึ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ เรามาถึงสไลด์แผ่นสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ซึ่งสไลด์แผ่นนี้มีความสำคัญเช่นเดียวกับ 2-3 สไลด์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะคะ โดยสไลด์แผ่นนี้จะเป็นเรื่องที่กล่าวว่าข้อควรระวังนะคะในการใช้在เพราะว่าเขากำหนดเป็นกฎไวยากรณ์เอาไว้เลยว่า ให้ใช้在ได้เพียงนะคะ 1 ตำแหน่งในประโยค หลายคนคงจะสงสัยว่ามี在2ตำแหน่งด้วยหรือคะครู มีค่ะ หลายคนนะคะคิดว่ามีได้ตำแหน่งเดียว หรือบางคนบอก2ตำแหน่งก็ไม่ผิด มีบางคนใช้มาแล้วนะคะ คราวนี้เราไปดูตัวอย่างประโยคของครูกันก่อน ครูยังไม่ออกเสียงนะคะ แต่ว่าครูจะให้คำอ่าน ทั้งพินอินแล้วก็ภาษาไทย คราวนี้อันนี้ครูจะไปช้าๆ แต่ครูอยากให้นะคะประโยคนี้เป็นการทดสอบนะคะว่าเข้าใจนะคะ แล้วก็เป็นแบบเรียนได้ด้วยนะคะ โดยครูจะตั้งคำถามว่าในตรงนี้มีคำว่า在อยู่2ที่ อยู่ตรงนี้ที่หนึ่ง แล้วคำว่าตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ มีคำว่า在กับเจิ้ง在อยู่ ครูอยากขอถามนะคะว่าครูจะเลือกใช้ตัวไหนดี ครูให้เวลา 3 วินาทีพอไหมคะ เพราะว่านานกว่านี้คงไม่ไหวนะคะ 一、二、三 ครูอ่านแล้วนะ我姐姐在厨房里做饭。我姐姐在厨房里做饭ความหมายก็คือ พี่สาวของฉันอยู่ในห้องครัวทำอาหารอยู่ โอเคนะคะ ในตรงนี้เนี่ยหลายคนจะบอกว่าก็ไม่ผิดนี่ครู ถ้าจะใช้พี่สาวของฉันอยู่ในห้องครัวกำลังทำอาหารอยู่ ใช่ค่ะ อันนั้นก็คือเราใช้บริบทของภาษาแม่มาแปล ไม่เฉพาะแต่คนไทยค่ะ พวกฝรั่งเขาก็เป็นนะคะ เราจะใช้นะคะ จะต้องดูในเรื่องของหลักการใช้และกฎไวยากรณ์ที่เขาตั้งขึ้นมาด้วย ในที่นี้นะคะคำว่าใจตรงนี้ต้องตั้งอยู่ตรงนี้เท่านั้น เพราะมันมีคำว่าชูฝังหลี่ ถ้าเราพูดว่า我姐姐厨房里ไม่ได้ความค่ะ ต้องบอกว่า我姐姐อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ห้องครัว และคำว่าใจตัวนี้เป็นคำอะไรคะ เป็นคำกริยา คำกริยาวิเศษ หรือว่าเป็นบุพบท เป็นคำกริยาถูกต้องค่ะ ตัวนี้เป็นคำกริยาเพราะว่าคำว่าชูฝังหลี่ตรงนี้นะคะ เป็นคำนาม แล้วจริงๆ ถ้าหากว่าเจิ้งใจตัวนี้นะคะ มาอยู่หน้าคำว่าจั่ว ถ้าเราใช้ว่า我姐姐正在做饭คำว่า正在ตัวนี้ก็เป็น副词ก็คือขยายคำกริยาใช่ไหมคะอันนั้นใช้ได้ถ้าไม่มีคำว่า厨房里แต่เผอิญมีเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้แค่ใจตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะนี่คือความสำคัญนะคะของการใช้ภาษาวอฉัน姐姐พี่สาวใจก็คืออยู่หรือที่厨房里ห้องครัวหลี่ก็คือในนะคะในห้องครัว จั่วก็คือทำจั่วฟ่านก็คือทำอาหารประกอบอาหารเพราะฉะนั้นพี่สาวของฉันอยู่ในห้องครัวทำอาหารอยู่โอเคอันนี้สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเวลาสอบนะคะหรือว่าเวลาที่จะต้องมีโจทย์เกี่ยวกับข้อสอบลักษณะนี้ขอให้เลือกใช้ให้ถูกต้องแล้วเวลาสื่อสารก็เช่นเดียวกันนะคะคลิปในวันนี้ของครูก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้หวังใจนะคะว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะที่ต้องการเรียนรู้ภาษาจีนนะคะด้วยตัวเองในลักษณะนี้เรามาดูกันว่าสื่อการเรียนของครูในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวของภาษาจีนเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ที่ช่องทางของ Facebook Fanpage ออู๋ครูจีน แล้วอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งได้ที่ช่องทางของ YouTube Channel เรียนจีนกับออูนะคะ เพื่อรับความรู้สาระดีๆที่จะมีมาอย่างต่อเนื่อง และสำหรับท่านใดที่สนใจ flashcard การ์ดคำศัพท์เพื่อทำเป็นการ์ดช่วยจำก็สามารถเข้าไปเลือกดูแชร์เก็บและส่งต่อได้ที่ช่องทางของ Facebook Fanpage ออู๋ครูจีน และสำหรับท่านใดที่เพิ่งผ่านเข้ามาพบเจอ สนใจเรียนรู้ภาษาจีนไปพร้อมกับเรา ก็เข้าไปเลือกดูสื่อการเรียนการสอนของครูได้ ที่ช่องทางของ YouTube Channel เรียนจีนกับออูนะคะ ในนั้นมีตั้งแต่การเริ่มต้นเรียนรู้พินอิน คำศัพท์จีนต่างๆ การสนทนา รวมทั้งไวยากรณ์จีนที่น่ารู้อีกด้วยนะคะ ท้ายนี้อยากขอให้ทุกท่านช่วยกันแชร์เก็บและส่งต่อเพื่อร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้วยกัน今天的课就结束了，谢谢大家，再见。ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ